โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Boss Studio ทุกท่านนะครับผมพูดถูกไหมถูกแล้ว <laughs> ก็ ฟังผมก่อนนะครับทุกคนผมอยากให้ทุกคนดูคลิปนี้ให้จบนะครับนะก่อนที่จะแบบทักอะไรต่างๆมาผมนะครับ ก็คือว่าคอมผมพังนะครับคอมผมเอ้าคอมมึงพังทำไมมึงเปิดติดวะ ผมพูดได้ฟัง ผมจะพูดให้ฟังนะครับทุกคนนะ <laughs> คือว่าเมนบอร์ดผมมันพังนะครับเมนบอร์ดพัง ผมเก็บใส่กล่องไว้แล้วทุกคนผมเก็บใส่กล่องไว้แล้วนะครับเอาออกมาให้ดูไม่ได้นะครับนะ ตัวหนึ่งพังนะครับโบ๊ททำพังครับผมนะปัญหาที่ว่าโบ๊ทเอาแรมไปใส่ผิดนิดนึงนะครับก็เลยทำให้ไหม้นะครับแล้วมันซ่อมมันไม่คุ้มค่านะครับ แล้วคราวนี้ก็ไปซื้อตัวใหม่มาครับผมก็พังอีกครับผมตัวที่ใส่ตัว CPU นะครับผม เนี่ยตัวCPU ใช่ไหมตัวใส่ตัวของเมนบอร์ดมันมีการงอครับผมมีการงอตัวหนึ่งหักตัวหนึ่งแล้วคราวนี้ไม่รับประกันนะครับผมเพราะว่าถ้าเราทำพังเองอย่างเงี้ยเขาไม่รับประกันแต่บางรุ่นนะมันมีแค่รุ่นเดียวมั้งที่รับประกันนะครับผมรุ่นอะไรสักอย่างนี่แหละครับผมนะรับประกันแค่รุ่นเดียวรุ่นอื่นไม่รับประกันนะครับนะ เพราะว่าเราทำพังเองด้วยแหละ แล้ว คือง่ายว่าพังไป2ตัวนะครับใครที่ติดตามผมแรกๆนะครับผมจะใช้คอมเมนบอร์ดตัวนี้นะครับสเปคนี้เลยที่เห็นในการ live stream สดนะครับนะแต่ก่อนมันไลฟ์ได้แน่นอนนะครับผมแต่ว่าณตอนนี้มันไลฟ์ไม่ได้แล้วทุกคนเพราะว่าพวกเอฟเฟกต์อะไรต่างๆใช่ไหมคือมันมาเรื่อยๆทุกคนใช่ไหมเพราะว่าคอมปัจจุบันนี้พวกออนไลน์ใช่ไหมมันก็มีการอัพอะไรต่างๆสเปคขึ้นมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยคอมผมเริ่มตกยุคแล้วทุกคนนะ มันก็เลยไม่สามารถพวก live stream ได้แล้วเหมือนแต่ก่อนนะครับ ก็ ช่อง Boss Studio แล้วเอ้าผมจะเอาไว้ยังไงนะครับผมอาจจะให้โบ๊ทนะครับผมจะยกให้โบ๊ท ยกให้โบ๊ททำในช่องผมก่อนนะครับนะถ้าผมได้สเปคได้เมนบอร์ดมาใหม่แล้วผมจะกลับมาทำนะครับเพราะว่าสเปคนี้เดี๋ยวดูสเปคก่อนแล้วสเปคนี้คือ AMD ครับผม มันเรียกว่าอะไรสักอย่างผมไม่ค่อยรู้พวก Ryzen AMD สักเท่าไหร่นะรู้แต่พวก Intel นะครับนี่เลยX2 ประมาณนั้นนะครับผม RAM 8นะครับผม ก็ช่อง Boss Studio ผมจะยกให้โบ๊ทก่อน ถ้าโบ๊ททำอะไรก็เราดูแล้วกันนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมจะพยายามให้โบ๊ทไลฟ์เกม Minecraft นะถ้าโบ๊ทว่างนะครับผม ก็ติดตามกันได้นะครับแต่ผมก็จะกลับมาทำอยู่นะตอนที่ผมได้เมนบอร์ดใหม่นะครับเพราะว่าที่บอกแล้วว่าสเปคนี้ไม่สามารถ live stream ได้แล้วนะครับ คือเอาง่ายนะผมเพิ่งลง Windows ใหม่เลยทุกคนเพิ่งนั่งลงเมื่อคืนนะครับผม นี่เลยดูดิ คือไม่มีอะไรเลยเพราะว่าผมในใจผมว่าจะเหลือไว้แค่นี้แหละแล้วก็เกมสักเกม2เกมนะครับไว้แก้เหงานะผมพวก PUBG อย่างเงี้ย PUBG Lite Minecraft นิดนึง ใครที่ติดต่อมาผมใน Discord นะครับเดี๋ยว ถ้าผมเข้าอีเมลได้แล้วนะครับนะเดี๋ยวผมจะไปตอบให้นะเพราะผมลืมอีเมลครับผมตอนนี้ปัญหาใหญ่ของผมนะครับผม ก็ผมจะมาทำช่องแฝดอรหันต์อีสานบ้านๆนะครับ นี่เลยอย่างที่เห็นนะครับ นี่ เห็นไหมทุกคนเห็นอยู่ใช่ไหมผมจะมาทำช่องนี้นะครับ ทุกคนอย่างเป็นทางการอยู่นะครับผม จะแบบเห็นผมใครที่จะติดตามผมนะครับไม่เห็นผมทำในช่อง Boss Studio ก็มาดูที่ช่องแฝดอรหันต์อีสานบ้านๆได้นะครับผมก็จะมาทำในช่องนี้แหละ บางคนก็เห็นผมในช่องตัวนี้แล้วนะครับผม เดี๋ยวผม บางคนอาจจะไม่ได้เห็นผมในช่องนี้ อาจจะเห็นผมช่องอะไรต่างๆ ช่องนี้นะครับผม ช่องนี้ก็มีอยู่นะผมมีบางคลิปนะครับฝากด้วยนะครับผม ดู sub ดิแล้วก็มาดูที่ sub ผมดิทุกคน คือแบบเลขสวยมากเลยทุกคน sub ผม111ครับผมนะเลขหวย อะไรหวยงวดนี้นะ <laughs> ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมอาจจะแบบไม่ได้มาทำที่ช่อง Boss Studio นะครับอาจจะหายไปนานอยู่นะครับ ก็ฝากด้วยนะผมช่อง แฝดอรหันต์อีสานบ้านๆนะครับไอ้ฝั่งนี้อย่าโฟกัสนะครับโฟกัสฝั่งนี้ <laughs> โอ้ฝากด้วยนะครับผม ไว้เจอกันครับผมไว้เจอกันที่ช่องใหม่นะผมแฝดอรหันต์อีสานบ้านๆนะครับช่องนั้นยกให้หมดละครับผม บ๊ายบายฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ฝากแชร์เพื่อนด้วยละกันนะครับใครที่ติดตามผมนะครับผมเพื่อนเพื่อนที่ดูช่องผมนะไม่ใช่เพื่อนที่แบบไม่ได้ดูช่องผมผมไม่รู้นะครับผมไว้เจอกันครับ